เดี๋ยว <coughs> กำลังจะไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ตื่นเต้นจุงเบย <laughs> โอเคค่ะ อุ๊ย cinematic น่าเหี้ยมาก <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะทำไมเป็นแบบนี้ อะไรเนี่ย นี่แบบธรรมดา นี่แบบธรรมดา โอเค แบบไหนดีกว่ากัน ได้ละ จะโดนแดดก็น่าโดนแดดไปดีกว่า Shit.
I think this is your school, I mean your museum.
Oh. Ooh. โอ้ยลมตีหนักมาก ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และ อะไรวะเทคโนโลยีเหรอใช่ Museum of Science and Industry อุตสาหกรรม <laughs> วิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรม <laughs> โอเคถึงแล้วนะคะ ใส่หน้ากากทำตัวเป็นเอเชียนะคะ <laughs> ทำตัวเป็นเอเชียนะ เอาล่ะ มาดูกันว่า City Pass กูมันจะรอดหรือไม่ ฉันพยายามจองมาจากบ้านแล้วก็งงมากค่ะ Push button to slow ไม่ต้อง slow ไปเลยค่ะ ไป โอ้ยตายตาย แถวยาวมาก ฉันพยายามจองมาจากเน็ตแล้วอะแล้วมันก็ไม่ได้ work จะรอดไหมเนี่ยกู ซื้อ City Pass มามันเป็นเหมือนแบบว่า เราก็แบ่งเรียกว่าไงวะ เหมือนปกติไปที่หนึ่ง35 เหรียญ40 เหรียญอะไรเงี้ย มันก็จะเหมือนกับแบบเนี้ยไปเลย5ที่ ไปได้5ที่แล้วก็ ในราคา150อะไรเงี้ยก็เหมือนไปที่ละ30 เหรียญ5ที่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ก็เลยลอง แล้วเขาก็แบบรีวิวมันว่าดี ฉันก็เลยแบบลองซื้อดูแล้วแบบ ดูสิแม่เจ้า นี่คือตอนแรกว่าจะไปพิพิธภัณฑ์ศิลปะก่อน Art Institute แต่ว่าเพื่อนบอกว่าไม่ได้นะ ต้องมาวิทยาศาสตร์ ไหนจะมองเห็นไหมเนี่ย นี่ cinema cinema ก็ไม่เยอะนะไอ้เหี้ยไป อุ้ย โอ้ member อาจจะมันก็จะมีช่อง member ว่าเป็น member ก็มาช่องนี้เลยเร็วอะไรอย่างนี้ cinematic ไม่ได้นะ <laughs> cinematic เบอร์ทุกคน นี่นี่นี่ Chicago City Pass เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก่อน เอาละกล้องต้องกระตุก กูต้องเรียนรู้ซิยูนอยู่ที่เดิม อ่ะ นี่นี่ไป Chicago Pass ตายแล้ว Chicago City Pass นี่ตายแล้วฉันเป็นแบบว่า สปอนเซอร์ของฉันหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ไง ต้องทำให้เมืองอื่นรู้สึกว่า ต้องให้ City Pass กูเพื่อให้กูทำการท่องเที่ยวให้ดู <laughs> ว่าท่องเที่ยวแบบไร้ความรู้ ไม่ไงก็เรามาพิพิธภัณฑ์เพราะไม่มีความรู้ค่ะถูกต้อง เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ มีนิทรรศการปอมเปอี มันก็ฉันคิดว่า City Pass มันก็จะเป็นแค่แบบว่าเข้าชม ค่าเข้าชมอะไรเงี้ยนะไม่นับเป็นแบบ ใน เรียกว่าอะไรวะ ไม่นับพวกนิทรรศการต่างๆอะไรเงี้ย โอ้ยฉันจะรอดไหมโอเค เดี๋ยวฉันไปจัดการเรื่องตั๋วก่อน <laughs> ขายตั๋วมาแล้ว แก ระบบมนุษย์นี่มันดีที่สุดจริงๆ คือแบบพยายามจะทำออนไลน์แล้วมันก็เกิดการผิดพลาดแบบไม่สามารถจองได้อะไรเงี้ย ฉันก็แบบ ถ้าฉันเอาตัวมาเขาจะไม่ให้ฉัน มันจะไม่ได้เหรอ <laughs> เพราะว่าตอนแรกฉันก็แบบพยายามจะจองเพื่อนฉันก็เหมือนแบบ ก็ไปซื้อที่นั่นไม่ได้เหรอ <laughs> เออ แต่ว่าประเด็นก็คือ เรียกว่าอะไร ซื้อตั๋วแบบ bundle มาแล้ว Chicago City Pass แล้วเสร็จปุ๊บมันก็มีเป็นแบบว่า exhibition อื่น ๆ ที่แบบว่าเขามีที่แบบว่า add on อ่ะ ก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มใช่เหมือนปอมเปอีอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาจะมีหนังให้ดูสี่เรื่องให้เลือกหนึ่งเรื่อง เพราะว่าแบบมาด้วยกัน ซึ่งไม่เกี่ยวกับนิทรรศการนี้นะ แต่ว่ามีเป็นแบบว่าน้ำแข็งสองเรื่องแอนตาร์กติกา แล้วก็แบบอะไรไม่รู้แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง Volcano ฉันก็บอกว่าแนะนำอะไรคะเขาบอกว่า Volcano หรือไม่ก็แอนตาร์กติกาที่เป็นแบบว่าเพนกวินอะไรเงี้ยกูแบบไหนๆก็ไม่ได้ดูปอมเปอีกูไม่จ่ายเพิ่มแล้วค่ะ กูไป เดี๋ยวกูจะไปดูหนัง Volcano อุ้ยตายแล้วน่ารักจังเลยเป็นครอบครัวนั่งอยู่ในซอก แล้วก็แบบว่า มีคำข้างบนเขียนว่า where science sparkle แล้วก็เป็นแบบว่า เรียกว่าอะไรวะ ประกายประกายหิมะ <laughs> snowflake snowflake พูดไม่รู้เรื่อง อุ้ยนี่คืออะไรเนี่ยตื่นเต้นไม่หมดเลยเหรอตอนเย็นบ้านเดี๋ยวก่อนไปดูที่ไหนเนี่ย ไปดูหนังที่ไหนต้องดูตอนบ่ายโมง ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะงงไปหมด อุ้ยมีโดนัทขายเอ้ยเดี๋ยวสิ ยังไม่ได้ดูของเลยจะกินแล้ว ไม่ได้เลยอ่ะอุ้ย racing cars คืออะไรอ่ะ โอเค ฉันไปก่อนละ เฮ้ยไม่ได้สิ ไม่ได้สิ ฉันจะไปหา information เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยก่อนเข้ามาจ้ะเออเฮ้ยไม่ได้เดินเลยอะไป shop ก่อนไหมเราต้องรู้โครงสร้างของทุกอย่างด้วยการไป shop ก่อน แต่หา information. Hi, I was wondering if I'm supposed to be watching the volcanoes at 1. Where is that?
That's in the Giant Dome Theater. Okay.
Oh, okay.
So this is where you are now. Escalator or stairs.
Information professional มากแม่ นี่ มีแผนที่มีการวาดโครงสร้างต่างๆนะคะฉันเกิดมันอยู่ในที่ที่เรียกว่า Giant Dome Theater เดี๋ยวฉันค่อยไปเราแวะ shop กันก่อน <laughs> เราต้องรู้ก่อนว่าที่นี่มีไฮไลท์อะไรด้วยการ visit shop นะ มึงมันก็เป็นวิธีที่ฉลาดอยู่นะ ฉันเพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี้ อ่ะ มาแล้ว Classic Train Set แสดงว่ามันต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟ อ่ะน่ะ เห็นไหมเห็นไหมอ่ะ มันจะมี ornament มี Black Creativity อ่ะ มี Museum of Science and Industry นี่ เห็นไหมนี่ มันต้องมีหัวรถจักร มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆ อ่ะ ลูกโลก ทีวี กล้อง มือถือ มันเลิศอยู่นะ เอ้ยจำมือถือเราได้เปล่า เออ คล้ายๆกัน แต่ไม่ใช่อันนี้มันจริงจังกว่านั้น มือถือกระดูกหมาเลย นี่ <laughs> นี่เห็นไหมมีพิซซ่า ชิคาโกพิซซ่า อะไรพิซซ่าชิคาโก cut ต้องสี่เหลี่ยมนะ Deep dish หรือเปล่า นี่ มี twinkle ใช่ twinkle หรือเปล่า เดี๋ยวก่อน Twinkle มึงไอ้อะไรวะ เฮ้ย แล้วเออก็มีขาตั้งอ่านี่ดูวิทยาศาสตร์หน่อยอ่ะ <laughs> วิทยาศาสตร์ ที่เหลือฉันก็ไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งนี้คืออะไรอ่ะแต่นี่เลย Museum of Science and MSI นะคะ ตอนแรกพอแบบ MSI กูก็คิดตลอดเลยว่าแบบ เอ๊ะ นี่คือแบบโรคอะไรหรือเปล่า <laughs> ตอนแรกกูแบบ IMS <laughs> งงไปหมด มันชื่อย่อเยอะแยะไปหมด ช็อกโกแลตมากมาย ทำไมมาขายเซียเทิลช็อกโกแลตที่ชิคาโกล่ะงงไปหมด หนังสือหนังสืออ่ะ ไม่ได้ ฉันต้องดูโซนที่มันเป็น ส่วนใหญ่มันของคริสต์มาสทั้งนั้นเลยอ่ะ มีเสื้อเด็กน้อย พอละ อุ๊ย Shout out to social work Santa ทั่วโลกนะจ๊ะ ต้องดูของที่ shelf ที่สูงที่สุดก่อน ส่วนมันของไฮไลท์ <gasps> มีกระเป๋า
Got this one down in the main store as well.
Oh, so there's a main store downstairs.
Yep. Yeah, this is just a holiday, so it's like ornaments and whatever holiday candy. The main store is like two flights down.
I see. Okay, thank you so much. All right.
Oh, it's moving up. Look, there it goes. Here's a man who made a lot of money out of a engineering piece. No, he did not make a lot of money. No, that's true. He didn't make a lot of money. Nobody made a lot of money. Well, somebody's making money. There's your cow.
Grab the cow, dude.
Is he hot?
A little warm?
Yeah, there he is.
Wow.
Isn't that cool? Hold it up so she can see it.
Oh. Oh my God. Thank you so much. Can I touch it?
Huh?
Can I touch it? Oh, it's still warm.
Oh, yeah.
And then it will harden itself.
<laughs>
Wow. Thank you so much.
Yeah, you're welcome.
Oh. เฮ้ย ก่อนเข้าไปดูหนัง มาอยู่ที่ห้อง vending machine room ใหญ่มาก แล้วก็เจอ vending machine ที่เป็นแบบว่า farmer's fridge อ๋อดูแบบว่า ดูมีความแบบเก๋ๆเดี๋ยวเปิดให้ดู
Wow. <laughs> It looks pretty good.
No. Yeah, that look really good, right?
It does. <laughs> I'm surprised.
Look at this.
For a vending machine.
สลงสลัดมึงดูก่อน นี่คืออะไรเนี่ย
Crazy.
นี่ฉันต้องไปบอกเพื่อนให้ทำ
<laughs>
สา คูมา
We gotta get every roll.
I know this look really like really nice.
<laughs> I'll try one.
Yeah, I wonder how much these are.
Yeah, probably not cheap. <laughs>
Oh. Okay, not crazy.
Not that bad. Okay,
Yeah, not bad.
I guess they're all out of these.
Try again tomorrow.
We'll be back tomorrow.
It's a day-to-day thing.
We need a refill.
<laughs>
<laughs>
อืมอ๋อที่เป็นเม็ดเม็ดน่าจะเป็น chia pudding นี่ไง Pineapple coconut chai pudding อีสิ่งนี้ อีสิ่งนี้นะคะ อีสิ่งนี้นะคะ มันคือ pineapple coconut chai pudding เอาละปริศนาไขกระจ่างนะ ไม่มีใครต่อแถวกูอยู่ กูดูอยู่ กูดูอยู่ เอ้ย อันนี้น่ากินอยู่นะ บาฮา chicken wrap เอ้ย น่ากินอยู่ น่ากินอยู่ อ้าวสิ่งที่ไม่ available today นะคะ จะบอกให้เรา missing out อะไรไปบ้าง มี Cobb salad เอ้า ตายแล้วกดเข้ามาแล้วมีรายละเอียดอีก กดเข้ามาแล้วมีรายละเอียดอีก อ่ะ สมมุติว่า โห ราคามัน ingredient มีอะไรบ้าง dietary restriction dressing มีอะไรตายแล้วอุ๊ยตายตายตาย แล้วก็มี museum kitchen นะคะ อ๋อ มันก็คือ food court นั่นเอง ดูดีอยู่นะตัว พาดายิ่งใหญ่มาก เข้าไปดูสิขายอะไรบ้าง มา museum ยังไม่ได้ดูอะไรที่เป็นข่าวข้าวเลยค่ะ check out check out ของไร้สาระก่อน อ๋อ มีพิซซ่า มีพิซซ่า crust อุ้ย calzone 12 เหรียญพิซซ่าอันเบอร์เธอ แต่ฉันควรจะมากินอะไรแบบนี้ในพิพิธภัณฑ์เหรอฉันควรต้องไปกินข้างนอกสิไม่ได้ ไม่ได้ Giant Dome นี่คือแบบหายากมาก ฉันเดินจนเหมือนแบบ เอ๊ะ อยู่ไหน เฮ้ย โอ้ย เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้วงอวกาศ เพื่อจะไปดูหนังเกี่ยวกับภูเขาไฟระเบิด <laughs> มันต้องใช่แล้วนะ ไม่ได้แล้วนะ <coughs> ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นก็ให้ remind ตัวเองว่า เราอยู่ตรงนี้ นี่คือ Milky Way เราอยู่ตรงนี้นึกภาพออกไหม โว้ว ก็คือเขาบอกว่าเนี่ย ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ให้จินตนาการบอกว่า วงกลมวงเนี้ยไซส์เท่ากับโลกเมื่อเทียบกับว่านี่คือโลกและดวงอาทิตย์ก็คือ The Giant Dome Theater ไหนเข้ามาดูสิ ยังไม่ถึงอีก ยังไม่ถึงอีก <gasps> Gift shop นักบินอวกาศ อู้สนุกจุงเบย อ่ะมาก่อนมาก่อน เจอแล้วเจอแล้วเจอคนมา Giant Dome Theater
Okay, I'll scan your QR code for Volcano. We are set. All right, you have one, you'll line up right over here.
Thank you. แล้วเขาก็กวนตีนด้วยนะ One small step for humankind ใช่ไหม <laughs> มีร้าน one small snack <laughs> โอเค แล้วฉันก็แซงหน้าเด็กขึ้นมา โอ้ นี่เรื่องทั้งหมดที่มี เห็นไหมภูเขาไฟ ปลาวาฬ อวกาศ แล้วก็แอนตาร์กติกา ฉันถามว่า recommend อะไรดี เขาบอกว่าแอนตาร์กติกาไม่ก็ volcano ฉันก็ volcano เลยจ้ะ It takes a planet to explore the universe. ถูกอยู่นะ ใครพูดไว้ Dylan Taylor อ้าว อีห่า ฉันก็เดินตามเขาเข้ามา นี่มันส้วม เอ้า อีชิบหาย อีห่า Sorry.
I don't know.
Volcanoes. They erupt with a force that we can't control, a fire we can't put out. Their mysteries are still being explored. Scientists are asking, how did volcanoes shape the world we know today?